พอดีเลย
แม่นนะวางนี้พอดีค่ะ
แมนคุณมันไกล
สวัสดีนะคะ พบกับช่องสาวกสินถิ่นกระใส เจ โอ ทู Official เอาแม่มาจองที่บ่ ว้ายก็จองเพ้นไป อยู่หนาๆเลยบ่
สิว่าเห็นแล้วอยู่ไกลมันบ่เห็น
เห็นว่าเห็นอยู่ไกลสิว่าเห็น
หนาแน่เลย
มันเป็นงานหยังกับแม่เนี่ย
บุญฉลองโบสถ์
ฉลองโบสถ์
แม่น
ปาด มือนี้ศาสตร์
อยู่นานะหนาสิแล้วจะสะใจ
มือนี้ศาสตร์มาแล้วศาสตร์หลายแห่ง ว่าเห็นแห่สร้างเพิ่นแห่สร้าง ทางพูน แห่สร้างประมาณหกโต
แล้วแล้วแล้วล้อมาคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามแม่ไม่รู้ค่ะ มาจากไหนคะนี่
สระบุรี
อุ้ยทำไมไกลจังเลย
มาจากสระบุรีมา
มาจากสระ
มามาเยี่ยมบ้านนี่เหรอคะ
เอ่อเพื่อนเพื่อนมาทอดผ้าป่า
อ๋อ
อ๋อแม่ก็เลยมาแม่เคยดูหมอลำไหม
ค่ะเพื่อน ไม่เคย
ไม่เคยนี่ครั้งครั้งแรกที่จะมาดูใช่ไหม
ครั้งแรกเลย
แล้วแม่แม่เคยได้ยินอ่าคณะนี้ไหม
สาวน้อยบ้านแพงดูดู
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดูในไลน์ตลอด
อ๋อรู้รู้จักอุงอิงไหมคะ
รู้ไม่รู้จักอะก็ดูแต่ในไลน์
ดูแต่ในในที่ที่เขาลงใช่ไหมคะ
ในในติ๊กต็อก
อ๋อก็เลยรู้จักในส่วนนั้น
อืม ใช่ ก็พอรู้ก็
วันนี้ก็เลยจะมาดูตัวจริงของอุงอิง
ก็มาดูตัวจริง
มาจากสระบุรี
ซื้อบัตรแล้ว
ซื้อบัตรเรียบร้อยอ๋อบัตรเท่าไหร่คะ
ร้อยสิบบาท
อ๋อค่ะ แม่จองที่หรือยัง
ยังไม่ได้จองแต่ซื้อบัตรแล้ว
จ้ะเนี่ยเขาจะมีถ้าเป็นคนอีสานเนาะเขาก็จะ
เออ มาปู
อ่ามาปูเสื่อรอมาปูเสื่อรอนี่ก็คือจะจับจองที่ จับจองที่ในระหว่างที่เวลาเราดูเนี่ยก็คือถ้าเราไม่อยากอยู่ใกล้ลำโพงเราก็จะยึดที่เสาสองหลักนี้แล้วเราอยู่ระหว่างตรงตรงแถบนี้ตรงกลางตรงเนี้ยมันจะใช่มันจะไม่กระแทกแมนค่ะ
และ จะดีจะเอาจะจะจะ
นี่นะคะ
จะเพิ่งมาครั้งแรก
สวัสดีค่ะ
เข้าใจ
หามาฮอดเมื่อกี้นี่ ปาดมาดาม มาดามเรางามบักคักหนึ่งพุ่นน่ะ
เห็นนานๆเห็นเขาในติ๊กต็อกแต่งหน้าตามอย่างตามราศีเนี่ย
บ่แล้วก็เลยเฮ็ดจังไดวะ
ก็เลยเห็นตามเขาเจ้า
มาตรงไว้นี่รถแห่อยู่นี่
เบิ่งคลิปเขาเจ้าแต่งหน้าแล้วก็เบิ่งตามเขา
เพิ่นเพิ่นบอกว่ามีอันสร้างหกโตเด้ปาดงามเด้ล่ะ
หันเหลือว่าสิไปเบิ่ง งามบ่
งามปาดมาดามป่วยมาบัดนี้ได้เมียใหม่เลย ปาดตั้งแต่เพิ่นเป็นดาราตลกชื่อดังเด้
เป็นทุกอย่าง
ก็เลยไปแต่งตามเขาแล้วก็อันนี้ตุ้มหูนี้ก็
ตุ้มหูทอง
ทอง
รอบนั้นใส่อาจารย์บาสแกบอกว่าเหมือนเหมือนคนแก่ป้าเราบอกว่าคือคนเฒ่าใส่กับตุ้มหูทองคนละคนถอดทิมแล้วคนไปเก็บมาใหม่
เออเออแต่งจังสิในแม่เนาะบาท
สวย
เศร้าป่วยเลยเป็นบ่เป็นไดงามบ่สะอ่อนเนาะ
หายละดีละ
เอาจริงใจด้วยนี่
เอา <laughs> ไปไปเมืองรถแห่
ไปเบิ่งรถแห่กับ
ส่วนคนไปเบิ่งสร้าง
บาทผู้ใดรักกันหลาย
ไปเบิ่งทำสร้างก่อน
ทำสร้าง <laughs> สร้างหกโต พ่อการอยู่ไส เวทีใหญ่ไหมคะแม่
ใหญ่
อืม
ไม่เคยดูภาคกลางไม่ค่อยมีอ่ะ
ภาคกลางมีส่วนมากจะเป็น
แยกน้อย
อ่าอะไรนะลิเก
ใช่ลิเก
อ่าลิเก ประมาณนี้ อันนี้คือครั้งแรกที่แม่จะมาดู
ใช่ไม่เคยดู
ค่ะ อย่างนี้ก็อลังการ
อุ๋งอิงมาไหมวันนี้
อุงอิงมาค่ะแม่ ค่ะ แม่จะได้เห็นตัวจริงวันนี้แหละ
เหรอ
ใช่
เขาร้องประมาณกี่เพลง
ร้องเยอะอยู่นะคะแม่
เหรอ
ใช่ค่ะ รอบแรกน้องจะมา มา check sound ก่อนประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ หลังจาก check sound เสร็จก็น้องก็จะขึ้นประมาณห้าทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขึ้นดึกเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ไม่ดึกเท่าไหร่เพราะว่าต้องให้แบบมันจะมีขั้นตอนของ
อ๋อ
อ่าศิลปินคนนู้นคนนี้ขึ้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แม่ก็ค่อยมาดู
ไม่เคยมาดู
จ้ะ
ภาคกลางเขาไม่ค่อยหาไง
อ๋อจ้ะ
สถานที่ไม่ค่อยอำนวย
อ๋อค่ะแม่ ป๊าด อันนี้แม่แม่เพื่อนก็มาจองที่ สะอ่อน
ที่หันน้ำมือแล้วเนี่ย
สะอ่อนบ้านนี่เด้เพื่อนมาจับจองที่
จะว่าจองมันแต่งตัวมันจองเนี่ย
จ้า
ว่าจับจองได้ว่าเห็นหูก็เห็นแต่ แม่ ญาติไม่เห็นก็ต้องมาพูดอะไร
ไปเบิ่งสร้างบ่
นี่ก็ยังไม่เห็นเลยนี่ที่นาเวทีนี่อันนั้นน่ะเวทีนี่เวที
เขาเจ้าแห่สร้าง
ใส่ห้อยปันปูแล้วบ่นี่ปูแล้วนี่เป็นปูแล้วนี่
นั่นไอเบียร์ก็นั่นกำลังไป
ปูแล้วจ้าจองแล้ว
เบียเบียร์กับบานกำลังไป อยากไปเบิ่งแห่สร้าง แม่เพิ่นเพิ่นแห่สร้างอยู่นี่บ่
จ้าเป็นแห่สร้างอยู่ลูก เป็นแห่สร้างอ้อมบ้านอยู่
เดี๋ยวสิไปสิไปแห่สร้างแล้ว อยากไปดู พี่แอดดี้เป็นไงบ้างเห็นว่าไม่ได้มาหลายวัน
หยุดไปงานขาวดำครับ
อ๋อ
ครับ
หนูจะไปดูเขาแห่หนูจอดรถไว้นี่ก่อนได้ไหม
ได้จอดได้อยู่
ไม่ไกลหรอก
ครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเพิ่นแห่จะเข้า โอเค ไปดูรถแห่ เบิ่งก็เจ้าแห่สร้าง ค่อยๆมาเอารถออก บ้านหนึ่งเขาจะมาจองที่ตะเวน เวทีจะเสร็จแล้ว ติดลิขสิทธิ์ปะนี่ เพลงก็ได้ มันนี่เป็นให้หน้า อุ้ยหอยเยอะมากเลย โอ้ทางไป รถแห่ ฟาดปลา มีปลาด้วย ตะมวนแท้ ขี้เกียจเดิน เรามาเห็นดารา ดารากำลังนอนอยู่ โอ้